สวัสดีค่ะทุกคนค่ะดาวขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro โอ Tarot วิ่ง วิ่งให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคิวของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ธนูค่ะธนูเป็นอย่างไรกันบ้างสบายดีไหมขอให้ทุกคนระวังรักษาสุขภาพแล้วก็ระวังไวรัสด้วยนะคะ save และป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันบุคคลรอบข้างนะคะเอ่อขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะเป็นห่วงมากๆทีนี้ตรงนี้ไข่ได้เปิดไพ่ไว้ให้แล้วพลังงานตรงนี้มาดูกันสิว่าพลังงานในช่วงครึ่งเดือนหลังโบนัส ครึ่งเดือนหลังมีนาคมพลังงานความรักจะเป็นอย่างไรก็ตรงนี้พลังงานตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นมาได้แล้วแล้วก็อาจจะเลยไปหลังจากมีนาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอยู่ที่ time frame ของแต่ละท่าน แต่พลังงานตรงนี้ขึ้นมาเป็น energy แบบนี้ซึ่งตรงนี้อาจจะมีใครบางคนที่ลิงก์กันกับ energy นี้ คุณในไพ่นี้ keep an open mind เปิดใจให้กว้างในเรื่องของความรักมากๆบางครั้งสถานการณ์ความรักมันมีอะไรบางอย่างที่ว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาแม้กระทั่งการดูดวงส่วนตัวไพ่ใบนี้จะขึ้นมาในกรณีที่ความรักของสถานการณ์ของคนคนนั้น มีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเหมือนคล้ายๆว่าเจอเรื่องราวหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเปิดใจมากๆเปิดใจให้กว้างเหมือนคล้ายๆว่าเปิดใจกว้างๆเหมือนแบบ กว้างแบบแม่น้ำมหาสมุทร นะคะเปิดใจให้กว้างมากๆเพื่อรับ เขาเรียกว่าเพื่อยอมรับเพื่อเข้าใจ เพื่อเหมือนคล้ายๆว่า เขาเรียกว่าบางครั้งอะสถานการณ์ในความรักหรือรวมถึงตัวคนที่คุณรักคุณชอบหรือดิวมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณวางไว้หรือคาดหวังไว้ทุกอย่างเป๊ะ แล้วมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ กลายเป็นว่าต้องเปิดใจต้องเข้าใจให้มากขึ้น ทีนี้ไพ่ตรงนี้มีพลังงานที่เป็นไพ่นี้ด้วย ขอพูดไพ่นี้ก่อนละกันเนาะ มีไพ่ที่เป็นพลังงานของ love yourself first นะคะ love yourself first คือต้องบอกเลยว่าตรงนี้พลังงานในช่วงแบบนี้หลายๆท่านที่เป็นธนูคุณจะต้องรักตัวเองให้มากค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นคู่กันไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่ว่าคุณกำลังมีประเด็นกับใครอยู่ขอให้รักตัวเองให้มากเลยไพ่ใบนี้ขึ้นมาในกรณีที่แบบ ความรักอะไม่ว่าจะลงตัวหรือว่ายังไงก็ตามแต่ไพ่แบบนี้ขึ้นมาคือเราต้องรักตัวเองก่อนและแคร์ตัวเองก่อนเป็นอันดับหนึ่งเป็นแบบเหมือนคล้ายๆว่า สิ่งแรกที่เราจะต้องโฟกัสคือตัวเองแคร์ความรู้สึกตัวเองให้มากนะคะธนูทีนี้ตรงนี้มีไพ่ที่เป็น wedding ใครต้องบอกว่าตรงนี้ถ้าใครมีเกณฑ์คุณมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มั่นคงไปถึงขั้นแต่งงานได้และรวมถึงไพ่ใบนี้หมายถึงลักษณะของชาวธนูตรงนี้ที่ลิงก์กันกับคลิปนี้อาจจะหมายถึงคุณเป็นคู่แต่งงานกันแล้วคุณเป็นคู่แต่งงานกันอยู่บางคนตรงนี้ถ้าคบกันดีก็คือมีความมั่นคงที่ดีต่อกันแต่ว่าถ้ามีปัญหาหรือมีประเด็นมันคือการที่ถึงแม้ว่าเป็นคู่กันแต่บางครั้งมันต้องมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เปิดใจให้กว้าง แล้วในขณะเดียวกันถึงแม้ว่ามีชีวิตคู่ก็ต้องอย่าลืมที่จะรักตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน เพราะมันจริงๆแล้ว wedding มันเป็นไพ่ขนาบข้างระหว่าง love yourself first กับ keep an open mind ทีนี้ไพ่ในกองไพ่นะคะ มีไพ่ที่เป็นนี้ด้วย forgiving and learning forgiving and learning บางครั้งความรักก็จะต้องมีช่วงเวลาบางอย่างที่ให้เราเปิดใจให้เรารักตัวเอง ให้เราเจอสถานการณ์บางอย่างอะไรบางอย่างที่มันคล้ายๆว่าเจออะไรบางอย่างที่จะต้องให้อภัย และเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้น บางครั้งสถานการณ์หลาย ๆ อย่างในในในแต่ละช่วงชีวิตของแต่ละคู่อ่ะมันมีอะไรบางที่เกิดต่างกัน แต่สิ่งที่คล้ายกันก็คือ เรื่องราวความสัมพันธ์โดยเฉพาะคู่ที่เป็น True Love กับ Soulmate อ่ะ ส่วนมากเลยมันจะต้องเจอบททดสอบอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องเข้าใจและเรียนรู้ เพราะว่าถ้าคนที่เป็นคู่กันจริง ๆ และจะได้เป็นคู่กันที่เป็นคู่ชีวิตคู่แต่งงานอะถ้าคุณไม่เคยเจออะไรทดสอบ มันจะเปราะบางมากๆ แต่ถ้าเราเจอทดสอบอะไรที่แบบเป็นบทเรียนในชีวิตรัก เป็นบททดสอบหรือบทที่พิสูจน์ท้าทายในความรักพลังงานของคนนั้นกับตัวคุณ มันจะมีบางอย่างที่ทำให้ความรักมัน strong และแข็งแรงขึ้น และเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างในมุมมองหลาย ๆ อย่างมากขึ้นนะคะ ทีนี้ตรงนี้มีไพ่ที่เปิดเพิ่ม เอ่อเขาเรียกว่าไพ่ไพ่ภาพรวมแล้วก็ไพ่ที่เป็นเอาคำเปิดเพิ่ม เริ่มต้นด้วยไพ่แบบนี้ก่อนเลย ขอพูดไพ่แบบนี้ก่อนนะคะแปดถ้วยตรงกลาง ใครบางคนตรงนี้อาจจะมีสถานการณ์ที่ชาวธนูกับคนคนนั้น มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเจอเหตุการณ์บางอย่างที่มีเห็นมีหันหลังในความสัมพันธ์ มีการจากลาในความสัมพันธ์ หรือเป็นช่วงบางอย่างที่ตรงนี้ธนูบางท่านอาจจะเป็นช่วง separation กับใครอยู่ก็ได้นะคะ หรือหรือเขาเรียกว่าเกิดเหตุการณ์บางอย่างมาแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นการหันหลังให้ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาหันหลังให้แก่กัน เพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันมีไพ่แบบนี้ด้วยเก้าดาบ คือความเครียด ความไม่สบายใจ ความคิดมาก ความนอนไม่หลับ ความแบบกังวลกระวายหรือความกังวลใจ แล้วมันคือความคิดถึงความคิดมากใช่ไหม ทีนี้คุณยังมีไพ่นี้ด้วยห้าเหรียญ มันคืออะไรบางอย่างที่ประสาของความสัมพันธ์ที่มันมีความคิดถึงกัน มันมีอะไรบางอย่างที่บางทีอาจจะมีช่วงที่มีประเด็นมาแล้ว หรืออาจจะมีประเด็นบางอย่างอยู่ในสำหรับบางคู่ตรงนี้ที่เป็นธนูที่ดีลกับใครบางคน แล้วก็มีในเรื่องอะไรบางอย่างที่ว่ามันมีปัญหาหรือมีประเด็นทำแล้วพอสุดท้ายแล้วอ่ะพออะไรก็ตามเนี่ย มันเกิดขึ้นมา มันทำให้มีช่วงเวลาของความรู้สึกแบบ เออเขาเรียกว่าคนที่เหมือนแบบทุกข์หรือคิดมากในความรักได้ หรือเป็นความคิดถึงคนคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ทีนี้มันมีสถานการณ์บางอย่างที่เขาเรียกว่า High Priestess ตรงนี้มันเป็นสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ถ้าเป็นคู่กันและมีประเด็นมันคือความคลุมเครือ ความไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าบางคนรอคอยความชัดเจนอะไรบางอย่างอยู่กับคนคนนั้นของคุณ รอคอยคำตอบ รอคอย commitment รอคอยอะไรบางอย่างที่มันเคลียร์ที่มันชัดเจน เพราะว่าพอมันเป็นไพ่พระจันทร์เสี้ยว แล้วก็เป็นไพ่ที่เป็นแปดถ้วยพระจันทร์เต็มดวง มันมีอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าเกิดเรื่องราวบางอย่างที่มันเป็นสถานการณ์ที่มันไม่ชัดเจน หรือเป็นสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ มันยังเป็นพลังงานบางอย่างที่ยังไม่ได้สดใสหรือเคลียร์มากพอ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีพลังงานของการที่ว่าชาวธนูตรงนี้บางบางท่านอาจจะมีการแอบชอบใคร หรือมีการคาดหวังอะไรบางอย่างกับความรู้สึกของคนคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณที่แบบมันอยากจะให้มันมีความสมหวังหรือชัดเจนอยู่ตรงนี้อย่างที่บอก ทีนี้มันมีอะไรบางอย่างที่ว่ามันต้องมีความพยายามในความสัมพันธ์ตรงนี้ ใครบางคนตรงนี้คุณจะต้องแบบเขาเรียกว่า พยายามที่จะเข้าใจ พยายามที่จะฝ่าฟัน พยายามแล้วก็พยายาม พยายามอดทนและพยายามต่อสู้กับความสัมพันธ์ตรงนี้สำหรับบางท่านที่มีประเด็นหรือมีอะไรบางอย่างที่ต้องไฟต้องต่อสู้ แล้วก็รู้สึกตรงนี้ด้วยนะว่าสิบไม้เท้าตรงนี้นะคะสำหรับธนูบางท่านถ้ามีประเด็น มันคือการที่บางคนจะรู้สึกถึงความที่เหมือนแบกรับอะไรบางอย่างในเรื่องของอิชชูในความสัมพันธ์ ไพ่ตรงนี้มีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องรักตัวเองและเปิดใจให้กว้างมากๆ ให้อภัยและเรียนรู้อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ บางครั้งอ่ะอย่าคิดมาก เก้าดาบนะคะ อย่าคิดมาก สิบไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าพวกนี้ อะไรก็ตามที่มันรู้สึกว่ามันล้า อะไรก็ตามที่มันรู้สึกเยอะ อะไรก็ตามที่มันรู้สึกต้องไฟต้องแบกรับอะไร คือขอให้เหมือนคล้ายๆว่าบางครั้งคือ keep an open mind เปิดใจแล้วก็เหมือนคล้ายๆว่าพยายามที่จะปลงปล่อยวางกับสถานการณ์บางอย่างให้อยู่กับปัจจุบัน ให้มากที่สุด ทีนี้นะคะ ตรงนี้นอกจากจะมีไพ่เหล่านี้แล้ว มันมีไพ่บางอย่างที่ใครบางคนตรงนี้นะคะ จะได้ยินอะไรบางอย่างที่เป็นข่าวสารอะไรบางอย่างที่มีใครเข้ามา ใครบางคนตรงนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานของใครที่เข้ามาได้ ตรงนี้บางคนถ้าเป็นคนโสดคุณอาจจะมีใครเข้ามาได้ที่มากกว่าหนึ่งได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่วัยไล่เลี่ยกัน หรือจะเป็นคนที่วัยเด็กกว่าก็ได้ เป็นคนที่เป็นธาตุน้ำได้กรกฎพิจิกมีน เป็นคนที่เป็นธาตุลมได้เมถุนตุลกุม เป็นคนที่เป็นธาตุเด็กอ่าเป็นเป็นคนที่เป็นเด็ก ธาตุดินได้กันย์พฤษภมังกร นะคะ ตรงนี้มันเป็นพลังงานบางอย่างที่เป็นการเรียกว่า คำบอกรักความความการบอกความรู้สึก การติดต่อสื่อสารอะไรเข้ามาอย่างรวดเร็วได้ หลังจากนี้ นะคะ มันมีอะไรแบบนี้เข้ามาได้ แต่ขอให้ดูให้ชัดเจนว่าไม่ว่าใครจะเข้ามาก็ตาม ดูให้ดีว่าเข้ามาแบบที่มีจุดประสงค์อย่างไร คนไหนที่จริงจังและจริงใจที่สุด คนไหนที่มีพลังงาน energy ที่เป็นพลังงานของเขาเรียกว่า เป็นพลังงานที่มันเป็น positive ที่สุด มี commitment ที่สุด เพราะว่าไพ่ตรงนี้มีไพ่เด็กถือเหรียญด้วย มันคือ commitment อะไรบางอย่างที่จะเข้ามาได้ แต่มันจะต้อง make sure เพราะว่ามันเป็นไพ่เด็ก ถ้าจะให้ไพ่ที่เป็น make sure จริงๆ ต้องเป็นไพ่ Knight หรือไพ่ถึง King เหรียญ นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันมีพลังงานของสามเหรียญด้วย ใครจะบอกงี้คุณมีไพ่ที่เป็น wedding ค่ะ ไพ่แบบนี้ถ้าคนที่เป็นคู่กันธนูกับคนรักของคุณ ถ้าเป็นคู่กันที่ เป็นคู่ที่แบบว่าคบกันแบบมี plan คบกันดีคบกันปกติ แล้วมีความคาดหวังหรือมีเรื่องบางอย่างที่มันมั่นคง มันมีอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าคนคนนั้นของคุณกับตัวคุณมองอะไรบางอย่างที่เป็น plan ร่วมกันในอนาคตได้หลังจากนี้ และมี commitment ความมั่นคงไปถึงขั้นแต่งงานรออยู่นะคะ สวยมาก energy ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะในกองไพ่มีไพ่หกเหรียญ ความรักที่เท่าเทียม มันจะต้องมีพลังงานของความรักที่เท่าเทียมอยู่ตรงนี้นะคะ ใครก็ตามที่ไม่เท่าเทียม ขอให้คุณรักตัวเองก่อนเลยนะคะ รักตัวเองก่อนเลย เพราะว่าถ้าความรักอะถ้ามันมีใครคนใดคนหนึ่ง action มากกว่าอีกคนหนึ่งอะนั่นหมายถึงว่าสถานการณ์มันจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามันเป็นพลังงานของความรักที่มัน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 ไม่ใช่พลังงานรักที่ที่แฟร์อะ คือถ้ามันเป็นความรักที่มันเท่ากันอะ หรือมันเป็นพลังงานของความรักที่มันถึงช่วงเวลาที่ใช่ และเป็นคนที่ใช่ทุกๆอย่างมันจะต้องลงตัว ทุกๆอย่างมันจะต้องเท่าเทียม ความรักการ take action การแสดงออกหรืออะไรก็ตามแต่ทุกอย่างมันจะต้อง balance กันและเท่ากันมากๆ นี่คือพลังงานของความเท่าเทียม และเป็นพลังงานของคู่กันที่สามารถที่จะพัฒนาไปถึงขั้นมั่นคงแบบชีวิตคู่ได้ มันต้อง balance นะคะ balance มากๆ นี่ตรงนี้ไพ่ที่เปิดเพิ่มให้มีไพ่สามใบนี้ มีไพ่เจ็ดดาบค่ะ ใครบางคนตรงนี้นะคะ อาจจะเจอสถานการณ์ของความสัมพันธ์คลุมเครือ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ซ้อน ความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่ว่ามีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นมาแล้ว เจอเรื่องราวบางอย่างที่เป็นอะไรบางอย่างที่คุณแบบเจอเหตุการณ์ที่เหมือนคล้ายๆว่า เป็นบทเรียนในชีวิตรัก เป็นอะไรบางอย่างที่มีใครบางคนที่มาทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกว่า เจ็บจี๊ด หรือบางทีแบบ เขาเรียกว่าเจ็บแสบ หรือว่าเป็นอะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆว่า สถานการณ์บางอย่างที่เจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าเหมือนแบบ เอ่อหลอกลวงไม่จริงจัง ไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์มากพออะไรแบบนี้ได้แบบนี้ เป็นการใส่หน้ากากเข้าหาในความสัมพันธ์ได้สำหรับบางท่านที่เจอมานะคะ แล้วก็ตรงนี้เก้าถ้วยตรงนี้มันคือลักษณะของไพ่ที่เป็น fulfillment สถานการณ์ของความรักตรงนี้ขอให้คุณด้วยเลยว่า และเชื่อไว้เลยว่ามันจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นที่มาเติมเต็มให้กับคุณ หลังจากนี้ แล้วก็มันมีไพ่ของ Queen เหรียญด้วยค่ะ Queen เหรียญตรงนี้ความมั่นคงในความรักรออยู่ นี่คือไพ่พลังงานของ King และ Queen เป็นไพ่เขาเรียกว่า King และ Queen ที่เป็นเหรียญเป็นไพ่พลังงานความรักที่เป็นไพ่ธาตุที่ดีและมั่นคงมากๆ รออยู่นะคะใครบางคนอาจจะดีกว่าคนที่เป็นชาวราศีกันย์พฤษภมังกรก็ได้ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของไพ่ที่เป็น พลังงานคิงถือไม้เท้าด้วยค่ะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยกันเองก็ได้ หรือหรือเกี่ยวข้องกับคนที่มีเสน่ห์ เข้ามาในในชีวิตนะคะ ต้องดูให้ดีว่าคนไหนที่เขาเรียกว่ามีพลังงานของความเท่าเทียมกัน และมี commitment จริงจัง และจริงใจกับเราที่สุดทีนี้คุณมีไพ่ที่เป็นพลังงานของ Angel Answer มีเป็นไพ่นี้นะคะ If you believe if you believe นะคะ คุณต้องเชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นและศรัทธาในความรักนะคะ เพียงแค่คุณเชื่อ พลังงานหลายๆอย่าง มันจะเปลี่ยนแปลงสู่จุดที่ดีกว่าเดิมแน่นอน นะคะ มันจะมีเรื่องที่ดีกว่าเดิมแน่นอน ทีนี้ตรงนี้นะคะ มีไพ่พลังงานที่เป็นไพ่นี้ You may not always understand why certain things happen. However, there is always a higher purpose to the events in your life. Through turmoil, a blessing will soon be revealed. ขอให้รู้ไว้เลยว่าพลังงานของตรงนี้ได้มาบอกคุณว่า สถานการณ์ในความรักในชีวิตของคนเราอะเราไม่สามารถคาดเดาหรือไม่สามารถรู้ได้ว่าทำไมสิ่งต่างๆ ตรงนี้มันถึงได้เกิดขึ้นทำไมเราถึงต้องเจอเรื่องแบบนี้ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างมีเหตุผลและมีที่มาที่ไปในการเกิดเสมอ ทุกๆ อย่างในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของความรักค่ะ ทุกทุกอย่างมันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์มันเป็น destiny มันเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เราต้องเรียนรู้ทำให้เราเราต้องเจอเรื่องแย่ๆทำให้เราต้องอกหักมาทำให้เราต้องเจอคนแบบนี้ เพื่อให้เราเหมือนคล้ายๆว่า strong และเจออะไรบางอย่างเพื่อทดสอบ ทดสอบอะไรบางอย่าง เพื่อให้รู้ว่าเราคู่ควรและคุ้มค่า คู่ควร ดีพอในการที่จะเจอความรักที่เป็นลักษณะของ a blessing will soon be revealed คือพลังงานของสิ่งที่เป็นความพลังงานที่เป็นเหมือนคล้ายๆว่า พลังงานบวก พลังงานความรักที่ดี พลังงานอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องดีๆ อยู่ตรงนี้ อยู่ในอนาคตอันใกล้ รอคุณอยู่ที่จะได้ค่อยๆว่าค่อยๆค่อยๆเห็น ค่อยๆเข้ามา ค่อยๆเปิดเผย ค่อยๆให้คุณได้รับรู้ถึงพลังงานนี้ ขอเพียงแค่คุณ believe if you believe นะคะ a blessing will soon be revealed นะคะ บอกเลยว่าพลังงานที่ดีตรงนี้มีอะไรที่ดีและความมั่นคงแฝงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ของพลังงาน romance ไพ่พลังงาน angel ไพ่พลังงาน lover แล้วก็ไพ่พลังงานที่เป็น rider waite มีไพ่แบบนี้ดีๆ แฝงอยู่ให้กับคุณตรงนี้นะคะ ชาวธนู โอเค พลังงานโดยรวมเป็นประมาณนี้ในช่วงแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครที่เป็นธนูตรงนี้ คุณอยากเจาะไพ่ส่วนตัวสามารถแอดไลน์เช็คมาถามคิวกับไข่ได้คิวของไข่รอสองเดือน แต่ไข่พยายามเลื่อนเลื่อนเลื่อนเข้ามาให้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไข่จะแจ้งคิว ถ้ามีการเลื่อนอะไรแบบนี้ก็คือไข่จะมีการแจ้งคิวกับผู้ที่มีการจองก่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดี รักษาตัวเองให้ดีทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ แล้วก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ไข่ด้วยสำหรับวันนี้ไข่ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวไข่จะนำพลังงานบวกของราศีต่อไปให้ ใกล้จะครบแล้ว สิบสอง ราศี แล้วก็เดี๋ยวไข่จะทำคลิปพิเศษมาให้ทุกคนรอติดตามนะคะ อีกนิดเดียว รักนะคะ บ๊ายบายค่ะ